ก็กลับมาต่อกันใน อี พี ที่ ห้าสิบสี่ กันแล้วนะครับ กับ Grand Theft Auto ไฟว์ นะครับ หลังจากที่จบใน อี พี ที่แล้วไปเนี่ย ก็ไม่มีภารกิจขึ้นมาเลยนะครับ จะมีเพียงแค่ของแฟรงกินนะครับ เพราะฉะนั้นผมสลับมาทำภารกิจของแฟรงกินครับ ภารกิจของแฟรงกินเนี่ยจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ คือตัว F ที่ผมกำลังจะทำอยู่ อ่า ณ วันนี้นะครับ ส่วนตัว L เนี่ยจะเป็นภารกิจของเลสเตอร์ที่เราจะต้องไปทำการสังหาร ผู้นำนะครับของบริษัทต่างๆ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้ภารกิจนะครับอยู่ในบ้านของแฟรงกินซึ่งอยู่ในโอเคตรงโซฟาตรงนี้เลยนะครับ เป็น cutscene ครับ มาดูว่าภารกิจใน อี พี นี้จะทำอะไรครับ แม่ดูดาวช่วงกลางวันนี่น่าจะเห็นชัดเจนให้ตายสิ ไม่มีอะไรทำเลยนั่นเนี่ย สบายจริงๆชีวิตนี้ เอ้า ใครมากันนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมาแล้วครับ มาแล้วครับ อย่าเพิ่งกดเยอะ โอ้ว่า
Oh, hey. Hey.
ไง ไง เธอมาทำอะไรที่นี่
What you doing here?
เนี่ย
I mean, I'm real glad you here.
ทำไมถึง ฉันดีใจที่เธอ มานะเข้ามาสิ
I can't say.
What's up, babe?
No, it's Lamar.
มีอะไรหรือเปล่าที่รักฝั่งนารามาน่ะ
That fool won't name.
โอ้ไอ้โง่นั่นอะไร
It's your best friend.
นั่นมันเพื่อนแท้
He's your best fucking friend.
นายนะเขาเป็นเพื่อนรัก ของนาย
For real, my best friend.
งั้นเหรอ เพื่อนรักของฉันงั้นเหรอ
My homeboy, right?
เ พื่อนเก่าเพื่อนแก่งั้นเหรอเพื่อนตายงั้นเห
My nigga.
รอไปตาย
Man, fuck you.
ซะ ห
I mean,
มาย ถึง
not like that, man.
ไม่ใช่อย่างนั้น
But no, he ain't.
คือเขาไม่ใช่เพื่อนหรอก
He just another nigga from the hood.
เขาก็แค่คนรู้จักในแถบเดียวกันเท่านั้นเอง
Him, stretching all the motherfucking clowns.
เขาสเตสแล้วก็พวกตัวตลกพวกนั้น
All he wanna do is drag a motherfucker down and live in the past.
ทั้งหมดเลยอย่างเดียวที่ ต้องการคือลากตัวเองเข้าไปเจอกับหายนะ
And this is the future?
จมอยู่กับอดีตอนาคตงั้นเห
A big empty house with nobody who gives a fuck about you.
รอ บ้านหลัง ใหญ่ที่ไม่มีใครสนใจนาย
Well, shit, it works for me, it can work for you, babe.
ให้ตาย สิถ้าเธอได้อยู่กับฉันก็อยู่ ได้นะที่รัก
I'm getting married, Franklin, to a doctor, not a murderer.
ฉัน กำลังจะแต่งงานแฟรงกินกับหมอไม่ใช่ฆาตกร
What the fuck you doing here, Tanisha?
ถ้างั้นเธอมาทำบ้าอะไรที่นี่ล่ะ
I'm worried about Lamar. You gotta help him, Franklin.
ฉันเป็นห่วงราม่าเ ธอต้องไปช่วยเขานะแฟรงกินให้ตายสิ
Man, that shit is over.
Oh, I'm a legitimate businessman now, sister.
ฉันเป็นนัก ธุรกิจมืออาชีพแล้วนะน้องสาว
I'm a C E O, an investor.
ฉัน เป็น ซีอี โอ นักลงทุน
I'm Illuminati.
เป็นพวกอิลูมิเนติและฉันโคตรงี่เง่าเลยเพื่อน
I'm a fucking moron, nigga. You a phony fuck.
นายเป็นพวกจอมปลอม
What?
อะไรนะ
I ain't saying you gotta marry the fool.
ฉันไม่ได้มาบอกแต่งกับแต่งกับ คนโง่นะ
I'm saying he's about to get killed over that deal you and him put on with
ฉันบอกว่า เขาถูกฆ่าเพราะข้อตกลงที่นาย ทำ
Stretcher set him up.
สเตสมันจัดฉากให้ เขา
Fuck, man, my whole fucking life I've been looking after this motherfucking paying the price out.
ให้ตายสิ วะตลอดชีวิตฉันต้องมานั่งคอยระวังหลังให้ไอเวน น่าและยังต้องรับเคราะห์แทนมันอีก
Fuck.
บ่าชิป
Well, at least do it one more time, Franklin, for me.
อย่างน้อยก็ทำ อีกสักครั้งนะแฟรงกิน
For you?
เพื่อเธอ งั้นเหรอ
For you and your doctor?
เพื่อเธอกับไอหมอนั่นน่ะเหรอ
I love you and Lamar.
ฉันรักเธอกับรา ม่านะ
We grew up together, but this life ain't for me, and you knew that.
พวกเรา โตมาด้วยกันอยู่แบบนี้ไม่ได้ เธอเองก็รู้
You ain't changing.
เธอไม่เปลี่ยนไป เลย
I don't care how many cars you own, how many apartments you own.
ฉันไม่ สนว่าเธอจะมีรถกี่คัน เป็นเจ้าของ อพาร์ตเมนต์กี่หลัง
I don't care how many diamonds you put in your ear.
ฉันไม่สนว่า นายจะใส่ต่างหูเพชรใหญ่ขนาด
It ain't for me, not done bad or done good.
ไหน มันไม่ใช่สำหรับฉัน ไม่ว่า อย่างก็ตาม
Hey, look, I'll change.
ที่รักฟังนะ ฉันเปลี่ยนนายไม่เปลี่ยน
No, you won't, and that's fair enough, but at least
เลย นั่นแหละที่ชัดเจน แต่อย่างน้อยเคารพในสิ่งที่นายทำ
you do, who you are. If you let that idiot die, you a bigger asshole than I thought.
คนที่เป็น นายนายจะเป็น ถ้าปล่อยให้ ไอ้เบื้อนั่นตาย งั้นนายก็เฮงซวยกว่าที่ฉันคิด เฮ้ย
Look, he's going up to some sawmill near Paleto Bay.
ฟังนะเขาไปที่โรง เลื่อยแถวพาริโต เบย์
Ugh, you do what you gotta do.
นายจะทำไงก็แล้วแต่นายละกัน ฉันไปละ บ้าเฮ้ยลาม่าเอ้ย วันๆงานไม่ทำทำแต่เรื่องโอเคก็ตรงนี้นะครับเราต้องไปช่วยลาม่านะครับไม่มีทางเลือกนะครับก็ไปที่โรงเลื่อยนะครับอ่ะโทรหาเลสเตอร์ก่อนครับขอผู้ช่วยก่อน
Franklin, what's up?
แฟรงกินว่าไง
Hey, man,
เอาให้ ตายสิผมมีเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนผมลาม่าเขาถูก
I'm in a bit of a bad situation. My boy Lamar got set up.
จัดฉาก
I think he up near Paleto Bay at some sawmill with some ballers.
ผมคิดว่าเขาอยู่แถวพาริโตเบย์ที่โรง เลื่อย กับไอ้พวกบอราส
Could you, like, do some computer magic and look into it?
คุณช่วย แบบว่าใช้เวทมนต์ในคอมพิวเตอร์ให้ดูหน่อยได้ไหมพอจะ
Is that possible at all?
ทำอะไรได้บ้างหรือ เปล่า
Uh, should be. I've got a backdoor into the Paleto Bay Police Network left over from the score we did up there.
เออเดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะมีประตูหลังเข้าเครือ ข่ายตำรวจในพาริโตเบย์อยู่จาก งานที่เราทำที่นั่น
Uh, give me a second here.
ขอเวลา เดี๋ยว
Uh, hold on.
อืม
Uh, yes.
โอเค เจอแล้ว
So what it say?
มันว่าไงบ้าง
Huh.
เอ่อต้องอัน
Uh, this must be it.
นี้แน่มี
Uh, there are older reports of a weed operation being run by an African-American gang.
รายงาน เก่าเรื่องการปลูกกัญชาของพวกแก๊งแอฟริกันอเมริ กัน
Uh, the files got buried, so I'm guessing they paid off the cops.
แต่ไฟถูกฝังไว้ ฉันคิดว่าพวกนั้นคงจ่ายปิดปาก ให้กับพวกตำรวจ
They growing weed up there?
แล้ว พ วกมันปลูก กัญชาบนเขาเหรอ
Growing it in the hills, most likely, but they might be packing and shipping it out of this sawmill.
บนเนินเขาทำนอง นั้นแต่พวกมันคงแพ็คของส่ง ออกจากที่โรง
I'd expect a fair few of them up there.
เลื่อยนั่นแหละ ฉันว่ามันมีพวกมันอยู่ที่นั่นเยอะเลยให้ตายสิ
Shit. And I'm gonna need some help.
งั้นผมต้องการคนช่วยแล้วคุณ
Can you tell Mike and Trevor to meet me up there?
ช่วยโทรไปบอกไมเคิลกับเทเวอร์หน่อยได้ไหม ว่าผม
They still aren't getting along that well.
พวกเขาไม่ค่อยลงรอยกัน เท่าไหร่นะ
Tell them it's for me, and it's serious.
บอกว่าทำเพื่อผมเรื่องนี้ ซีเรียสขอบคุณนะครับคุณเลสเตอร์
Thanks, man.
โอเค แปลว่าเราไม่ได้โทรไปหาไมเคิลกับเทเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นน่าจะอธิบายยาวๆกันได้นะครับเพราะตรงนี้เนี่ยขับรถอีกไกลมากๆครับโรงเลื่อยที่ว่านี้นะครับเราเนี่ยเคยผ่านไปแล้วรอบหนึ่งนะครับตอนที่ไปทำการปล้นแบงค์นะครับในพาริโตเบย์นั่นเองนะครับเราเนี่ยเคยผ่านมารอบหนึ่งตอนที่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนนั้นผมได้เลือกเป็นเทเวอร์นะครับที่ขับมอไซค์นะครับแข่งกับไมเคิลแล้วก็โรงเลื่อยเนี่ยเราจะผ่านอยู่ครับจะเป็นอยู่บนเนินเขาเลยนะครับก่อนที่จะเข้าอุโมงค์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณนี้โอเค ก็ตรงนี้เนี่ย แฟรงกี้นะครับจะขอให้เลสเตอร์เนี่ยช่วยโทรหาไมเคิลแล้วก็เทเวอร์ให้หน่อยเพราะว่าน่าจะสู้กับพวกบอลลาดไม่ไหวครับมันน่าจะเป็นฐานทัพลับของพวกบอลลาดเลยสำหรับโรงเลื่อยนะครับโอเคเราก็ขอย้อนกลับมานิดนึงครับสำหรับภารกิจตัว L นะครับซึ่งโอ้เกือบเกือบเกือบซึ่งตัวแฟรงกี้เนี่ยเขาจะต้องไปทำการรับภารกิจกับเลสเตอร์ครับเราเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับในเรื่องของการลอบสังหารเออน่าจะเป็น เจ้าของ ซี อี โอ นะครับเกี่ยวกับบริษัทยานะครับแล้วเราก็ไปทำการซื้อเอาหุ้นของบริษัทยาคู่แข่งนะครับประมาณนี้ทำให้ บริษัทยาคู่แข่งเนี่ยเขามีหุ้นที่ขึ้นนั่นเองนะครับโอเคก็ภารกิจการลอบสังหารที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในแนวนี้นะครับในการปั๊มเงินเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงยังไม่ทำเราก็อาจจะขอเก็บไว้ทำที่หลังเลยนะครับหลังจากที่เราปล้นแบงค์ครั้งสุดท้ายนะครับครั้งใหญ่สุดเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเราจะได้เงินมาเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะครับหลังจากนั้นเราจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปทำการซื้อหุ้นเพื่อปั่นเงินครับเพราะว่านะครับการทำวิธีนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถทำการซื้อพวกกิจการต่างๆหรือว่า เอ่อสิ่งที่เราสามารถซื้อได้ในแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่ะยกตัวอย่างละกันอย่างเช่นแฟรงกินก็ซื้อพวกอู่พวกอะไรพวกเนี้ยได้ครบทุกอย่างนะครับส่วนไมเคิลก็น่าจะซื้อเป็นพวกสนามกอล์ฟเป็นพวกโรงหนังอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมผมถึงเก็บไว้ทำที่หลังผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้ทำภารกิจที่หลังหรือว่าอาจจะเผลอๆเนี่ยคือเล่นในเรื่องจนจบแล้วเราค่อยย้อนกลับมาทำภารกิจนี้อีกทีหนึ่งก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเค ตอนนี้เราเราก็จะถึงแล้วครับเฮ้ยผมเสียดายลืมนึกไปว่าเอามอไซค์มามันน่าจะง่ายกว่านะเพราะว่าเราต้องขับขับรถนะครับขึ้นเขาลงเขารถเนี่ยมันอาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับโอเคก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเอ่อมอไซค์เนี่ยถ้าตกเขาอะไรพวกเนี้ยคือตายนะครับจบภารกิจเลยส่วนรถเนี่ยก็ยังได้อยู่ครับโอเคถึง อุโมงค์เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็พอออกจากอุโมงค์เนี่ยข้างหน้าน่าจะเป็นโรงเลื่อยที่ว่านะครับ น่าจะอยู่ไม่ไกลประมาณนี้น่าจะพอจำกันได้แหละว่าอุโมงค์นี้นะครับตอนที่เราทำภารกิจเนี่ยจริงๆเราผ่านมาหลายรอบแล้วนะครับสำหรับเส้นทางนี้ โอเคอยู่ใกล้ถึงแล้วครับอยู่ข้างล่างนั่นเนี่ยคือถ้าผมเอามอเตอร์ไซค์มาเนี่ยเราสามารถขี่ลัดเลาะลงทางลัดตรงนี้ได้เลยแต่ว่าสังเกตนะครับด้านล่างเนี่ยคือถ้าเอารถลงไปเนี่ยติดลมติดหลุมอะไรพวกนี้แน่นอนครับแล้วก็เผลอๆอาจจะ ถึงขั้นที่ว่ารถไฟไหม้ก็ได้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยอืมลงไปไม่ได้เสียดายเสียดาย ฟืบโอเค แล้วก็ผมขอเงื่อนไขในการได้เหรียญทองก่อนละกันครับสำหรับในภารกิจนี้นะครับยิง headshot ทั้งหมดสิบแปดครั้งแม่นปืนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับต้องสลับตัวบังคับทุกตัวนะครับใช้ทั้งสามตัวเลยแล้วก็ใช้เวลาทำภารกิจไม่เกินสิบสามนาทีสามสิบวิครับโอเคมาถึงแล้วนะครับ เฮียสองคนรอกันอยู่เลยโอเค cutscene ครับเฮ้
Hey, hey, hey,
เฮ้เฮ้
why'd you invite this stoolie, huh?
ทำไมต้องเรียกไอ้ ทุเรศนี่มาด้วยล่ะมาช่วยราม่านะ
We want Lamar to be rescued, not sold to the feds.
ไม่ใช่ขายเขาให้รัฐบาล
Give it a rest, asswipe. Man, would y'all two shut the fuck up?
สองคน หุบปากก่อนดีไหม
Now let's take a look at this place, man.
เอาล่ะเราไปดูที่ นั่นกันเถอะเพื่อน
Lester said this was some type of big weed store spot.
เลสเตอร์บอกว่าที่นั่นน่าจะ เป็นโกดังใหญ่ไว้เก็บกัญชา
Place is crawling with ballers, you know?
มีแต่พวกโบราณเต็มไปหมด เลย
Now, me and you, we don't mind the old
เอาละ ฉันกับนายเนี่ยเราลุยกันมาแล้วกับสงครามระหว่างแก๊งแต่
gang warfare, but
ว่าไอ้ป๊อตนั่น
Suede Bucks over there.
เฮ้ย เฮ้ฝากบอกเทเวอร์ด้วยว่าไอ้
Tell Trevor I said bite me.
หอกเอ้ยให้ตายสิผมบอกให้หุบปากก่อนไง
Man, I said shut up. Now I see the weed, but where the fuck is Lamar?
เอาละผมเห็นกัญชาแล้วแต่ว่าราม่าอยู่ที่ไหนนะโอเคอยู่นั่นไง
Oh shit, there he go.
เดินมา แล้ว
Tell Trevor I'm gonna be up on this hill with my rifle.
ด้วยไหมบอกเทเวอร์ด้วยฉันจะขึ้นไป
I don't want to be anywhere around him when he fucks this whole thing up.
บน เขา ถ้า ฉันไม่อยากคุยกับเขา
Classic, classic, huh?
ไม่อยากให้เขา
He's already planning his escape.
ทำทุกอย่างพังพินาศ
Oh.
แน่นอนสิแกวางแผนหนีไปแล้วเลยสินะ โอเค แล้วเราก็ได้ เป็นเทเวอร์
I'm gonna find a way in.
ครับ เดี๋ยวฉันจะไปหาทางในการโจมตีแล้วกันโอเคครับสู่ตำแหน่งโจมตีครับตรงนี้เนี่ยจะมีตำแหน่งให้เรา ไปนะครับทั้งหมดสามที่นะครับ โอเคเนี่ยคือสามจุดนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกันเพราะว่าในคลิปเนี่ยมันเดี๋ยวมันน่าจะมี dialogue อธิบายแต่ผมอาจจะอ่านไม่ทันคือเส้นทางที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นทางเข้าหลักครับเมื่อเราเลือกเส้นทางนี้เนี่ยศัตรูจะรู้ตัวครับแล้วก็พากันมารุมเส้นทางนี้นะครับข้อดีคือสามารถใช้ไมเคิลเนี่ยซุ่มโจมตีได้ง่ายครับสองนะครับบุกเข้าทางด้านข้างครับข้อดีก็คือมันจะมีรถตักดินให้เราใช้นะครับสามารถขับเข้าไปข้างในได้นะครับจะช่วยทำให้กำจัดศัตรูได้เยอะแล้วก็ป้องกันการถูกยิงได้นะครับสามครับบุกเข้าไปตามรางรถไฟครับคือจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับออกไปแบบแนวย่องฆ่าผมกะจะเลือกวิธีนี้แหละ โอเคข้างหน้านี้น่าจะเป็นรางรถไฟใช่ไหม ตกลงขอบใจมากโอเคอย่ายิงอย่าเข้าไปใกล้มากเราไม่อยากให้พวกมันรู้ตัวเอาเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่มันอะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยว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 ผมผิดแผนละ พวกมันมากันแล้วโอเคเดี๋ยวผมขอดูหน่อยเมื่อกี้เหมือนว่าผมจะเข้าไปทางหลักแน่เลยเอ้าหรือว่าเป็นรางรถไฟอ่าโอเคครับงั้นหมายความว่านะครับผมเลือกเป็นทางแรกก็คือเข้าทางหลักเข้าทางด้านหน้าเลยนะครับอันนี้ไงจริงๆด้วยเป็นทางหลักจริงๆโอ้โห ว่าจะเข้ารอบสังหารกลายเป็นเรื่องอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะมาเจอแล้วครับ เดี๋ยวก่อนแล้วเทเวอร์อยู่ไหนเนี่ย โอเคเทเวอร์อยู่นี่นะครับโอเค
Lamar! Where's he at?
เทเวอร์มันเข้ามาแล้ว และไอ้ที่หน้าเฝ้าหน้าประตูนั่นไงปึ๊บโอเค ตรงนี้พยายาม headshot ไปก่อนนะครับเอ้ยเรายิงเรายิงรามารามาอยู่ไหน อยู่ไหนวะเอ้ยโอ้โหแล้วอุตส่าห์เลือกเทเวอร์มาแล้วแฟรงกินวิ่งเข้าไปเลย เดี๋ยวใจเย็นกันก่อนนายโอ้ยโดนยิงโดนยิงนี่โอเค ปึ๊บเรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัวโอ้อีกสามตัวสี่ตัวเลย อันนี้ผมดูจากใน minimap ครับข้างบน
Where's my homie at?
ไม่โดนโอ เค อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนพวกแกจับเพื่อนเราไปโว้ยพวกเรามาช่วยเพื่อนเอ้าหือ
You got a friend of ours!
พอสลับเป็นแฟรงกินเทเวอร์เดินลุยพอสลับ เป็นเทเวอร์แฟรงกินเดินลุย
Lamar Davis, where is he?
โอเค เรียบร้อยครับน่าจะหมด หมดก็บ้าแล้วอ่าโอเคผมเห็นอยู่ตรงแถวๆไหนนะโอเคตัวนึงเอาสองตัวสามตัวโอ้ยเยอะครับเยอะๆตอนแรกนึกว่าจะหมด โอเคอย่าลืมนะครับว่าเราต้องสลับใช้ทั้งสามตัวด้วยนะครับ เอาเอาโอ้โหมัน ไอ้นี้ไปก่อน มา ปึ๊บเอาไม่โดน ฉันต้องการต้องการใช้แล้วสิรอเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปช่วย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอ้โหแล้วใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันเด้ โอเคตรงนี้ตายยัง ขึ้นมาพวก ข้างบนอยู่ไหนโอเคปึ๊บ แล้วก็อีกสามตัวครับดูจากใน minimap อยู่ไหนวะ อ่าเจอแล้วหนึ่งตัวนะครับตรงนี้แล้วก็อีกหนึ่งตัวโอเคฝั่งซ้ายผมเอาฝั่งซ้ายก่อนละกัน หัว แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับ หัวอีกหนึ่งตัวเนี่ยยังมองไม่เห็นนะครับอ่านี่ไงเดินลุยแล้ว โอเค ขอเป็นแฟรงกี้ละกัน อันนี้โอ้ย ว่าจะเข้าไปหลบข้างในมันหลบข้างนอกโดนยิงซะงั้นออกมาดิออกมาดิ นี่เรียบร้อยครับ แล้วก็อ๋อโอเคผมเจอจุดเป้าหมายละจุดที่ราม่าอยู่นะครับ เดี๋ยวมันมีศัตรูอยู่ด้วยตัวหนึ่ง ตรงนี้มองไม่เห็นโอเค เฮ้ยยืนนิ่งเลยมามาโอ้ <laughs> ราม่าออกมาดิไม่ออกมาด้วยนะครับโอเคสงสัยเราต้องเข้าไปรับ
Hey, I see Lamar.
เฮ้ยฉันเห็นราม่าแล้ว
Hey, Lamar, it's me.
เฮ้ยราม่าดิฉัน เองเราจะไปจากที่นี่กันเพื่อน
We getting out of here, dog. Oh,
โอ้ไม่คิดเลยนะว่าจะเจอแกที่นี่ให้ตายสิวะ
Yeah,
ใช่บังเอิญอะไรขนาดนี้ว่าไหมเร็วๆครับเพื่อน
huge coincidence, huh? Come on, man.
โอเคมีพวกมันมาเพิ่มนะครับเยอะแยะมากมายเลย
You one sad
โอเคแปลว่ามันมันเพิ่งจะเข้ามาเป็นกำลังเสริม ผมมองไม่ค่อยเห็นนะโอเค โอ้
Look out! They coming at us!
โอเค กับตอนแรกคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นไมเคิลโอเคน่าจะต้องเป็นไมเคิลแล้วครับเพราะว่ามุมนี้มันน่าจะมองไม่เห็นนี่ไงชัดเจนชัดเจน เปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนเป็นไมเคิลคือเราจะได้ซูมจากข้างหลังนะครับยิงจากข้างหลังเลยปึ๊บเรียบร้อย ออกมาได้แล้วนี่นี่โอ้มันมาเสริมไม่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  เอ้าลงไปก่อนอีก โดนไหมโอเคหนึ่งตัว สองเรียบร้อยไอตัวนั้นยังยังไม่ตายนะไอตัวที่ลงไปตอนแรก นี่ไง นี่เอ้าโดนหรือเปล่าเนี่ย ยิงโดนเอาไม่โดนจริงด้วย มันเหมือนจะรู้เอ้า เรียบร้อยโอเค
More niggas on the way.
ก็เป็นแฟรงกี้นะครับเราต้องออกไปข้างล่างอันนี้รถเรายังไม่ต้องขับนะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงที่เราจะโดนยิงแล้วรถระเบิดนะครับเนี่ยครับมันจะมีกำลังเสริมมาเพิ่มด้วยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอเค มาปึ๊บ สอง เฮ้ยเหมือนมันจะมีไปทางซ้ายไปทางไมเคิล โอเคไมเคิล ไมเคิลโดนยิงแล้วโอเคจริงๆด้วยครับ มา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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอืออ่ะช่างมันตอนแรกว่าจะเปลี่ยนปืนมันเข้ามากันละ ทันไหม ทันไหม เอายิงไม่โดนโอเคเปลี่ยนปืนครับ <laughs> อ่าอย่างนี้ง่ายกว่าระยะใกล้เรียบร้อยเหลือหนึ่งตัว แฟรงกี้จัดการเลย
Here come the rest of them motherfuckers.
อ๋อนี่ครับนอนไปหนึ่งตัวแล้วก็หลังรถหนึ่งตัวไปรถคันนั้นไหม้แล้วเราจะระเบิดแล้ว โอเครถคันนี้ไม่ใช่นะครับเราห่างไกลๆเลยมันจะมีรถจอดอยู่ตรงจุดสีเหลือง เฮ้ยพวกมันไม่มาแล้ว
Bye, thanks.
ขอบคุณนะ ครับ
Is we ever gonna get a proper introduction, dog?
ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันแล้ว กัน
I can take care of myself.
อ๋อระวังตัวด้วยนะไปละ
T, call me, dog.
ทีโทรหา ฉันนะเพื่อนฉันจะไป
I'ma come up to the Unicorn and get horny on your office supply.
ที่ คลับยูนิคอร์นอยากไปกระตุกกระชากใจ เต็มแม็กแล้วโอเคก็พาลาม่ากลับบ้านนะครับ ฝืบตรงนี้อาจจะขับลำบากนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร
Shit, homie, you all right?
ให้ตายสิเพื่อน
I'm straight, homie.
นายไม่เป็นไรนะฉันไม่ เป็นไรแค่เจอกับพวกสาวแตกแค่นั้นแหละพวกมันจับนายมาได้ไงถึง
Bitches got the jump on me, though. How they get you to come all the way out here?
มาที่นี่
Man, I ain't finna let a little drive stand in the way of a money-making opportunity.
จะไม่ใช่ อุปสรรคเล็กๆมาขวางโอกาสการทำเงินของฉันได้หรอกเพื่อน
Or get killed opportunity.
โอกาสถูกฆ่านะสิ
Man, you always a pessimist.
ให้ตายสิแกมันชอบมองโลกในแง่ร้ายจังเปล่าซะหน่อยความจริงต่างหากล่ะเพราะความจริง
Nah, nigga, a realist. Cause in reality, all them fools wanna clap your ass.
คือไอเวรนั่นมันอยากจะ ฆ่าแกนะสิ
Man, what a trust that dog.
ให้ตายสิในแต่ความเชื่อ ใจกันฉันแอบ
I peeped out that wood chopping place when we was up this way on that Devin Weston car lick, which I still ain't been paid for, incidentally.
ย่องเข้าไปที่โรง เลื่อยนั่นต่างหากอะหลังจากที่เอารถมาส่ง เดวิดเวสตัน ซึ่งป่านนี้ก็ยังไม่ได้เงินสักแดงบังเอิญจัง
All secluded and shit.
เงียบไปเปล่า สาไปหมดเลย
Stretch hit me up, I'm like, yeah, that's the perfect place to buy kush by the piss in.
สเตชชวน ฉันฉันก็บอ กว่าได้สิที่บิซเลอร์นั่นโ คตรจะเหมาะเลย
Nigga, perfect place to clap some fool you beefing with.
เหมาะกับ การเก็บพวกโง่เง่าซ้ำซ้อนอย่าง แกสิให้ตายสิตอนนั้นฉัน
Man, I ain't even know at the time.
ไม่รู้สักหน่อยฉันนึกว่าเราจะแค่มาตกลงกันเฉยๆ
I just thought we was gonna parlay. Parlay? Nigga, please.
ตกลงงั้นเหรอขอร้องให้ตาย สิ
Every time you leave the house, fools try to clap you.
ทุกครั้งที่แกออก จากบ้านเนี่ยมันต้องจะเล่นงานแกอยู่แล้ว นะ
Every meet you set up, homies there for the express purpose of clapping your ass.
ทุกครั้งที่แกนะ ตกลง กันนั่นแหละคือ สาเหตุที่พวกมันจะ เล่นแก
Man, you sure?
ให้ตายสิ แน่ใจเหรอเพื่อนเพราะฉัน
Cause I'm sure there's been a few times when...
แน่ใจว่ามีอยู่แค่สองสามครั้งเองเปล่าหรอก
No, I'm completely a hundred percent sure.
มั่นใจล้าน เปอร์เซ็นต์เลย ทุกครั้งเลยนะเพื่อน
Every time, nigga, whether you buying drugs, selling drugs, or discussing drugs, talking About the weather or whatever.
ไม่ว่าแกจะไปขายยา ซื้อยาตกลงอะไรก็แล้วแต่
Man, these streets
ให้ตายสิวงการนี้มันไม่ง่ายเลยนะนี่มันย่านของเรานะที่แกพูดถึงนะบางทีแกคงลืมไปแล้วอย่างที่แกบอกเออเปลี่ยนเป็นคนใหม่ นั่งอยู่ในบ้านหยอดขาวมองลงมาไอ้พวกชนชั้นต่ำในชานเมืองตอนล่างให้ตายสินายก็ไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย ฉันรู้เหรอเพื่อนเพราะนั่นคือสิ่งที่ฉันเห็นไงฉันทำดีที่สุดแล้ว รู้อะไรไหมฉันไม่มีที่ปรึกษาให้เข้าคอร์สแบบแกหรอกนะ และจะได้อะไรแบบจากเรื่องนี้เพื่อนเชื่อฉันเถอะนะ ให้ตายสิฉันไม่มีครูโจรผิวขาวมาคอยสอนนะฉันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแล้วแกก็ไม่ได้ช่วยด้วย ไม่ช่วยงั้นเหรอแล้วเรียกแกเรียกว่าอย่างนี้อะไรนะ ฉันไมเคิลและเทเวอร์พวกเรามาที่นี่เพื่อช่วยแกนะไอ้โหดสามสิ่งขนองนะพวกบอลลาต้องมีสะดุ้ง
Jealous of Michael and Trevor?
แกอิจฉาไมเคิลกับเทเวอร์งั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นกับเราสองคนออกตะลุยกันล่ะแก๊งฟอลล่าไงเพื่อน งั้นฉันไม่น่าเรียกพวกเขามาช่วยใช่ไหมให้ตายสิฉันทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อมั่นใจว่าแกจะไม่โดนเก็บนะ ฉันมั่นใจว่าฉันจะไม่โดนเก็บคุณจะชัดนะแกทำไม่ได้หรอก งั้นคราวหน้าแกก็ไม่ต้องโผล่มานะที่สำคัญแกไม่ต้องเอาพวกนั้นมาด้วย
Man, look, let's not
ฟังนะไม่ต้องพูดว่าคราวหน้าคราวต่อไปอย่าลากก้นแกมาเจออะไรแบบนี้อีกโอเคไหม
It's the hood.
มันคือย่านของเรานะเพื่อนนั่นแหละสิ่งที่เกิดขึ้น
No the fuck it
เปล่ามันไม่ใช่สักหน่อยมันไม่ใช่กับทุกคน
I'm one of them
ฉันคือหนึ่งในพวกที่มันเกิดขึ้นไง
Man, you gonna tell me what
ให้ตายสิจะบอกหน่อยว่า
Shit, homie.
วิธีของบ้านของเราคือเรื่องของสโมสรคนรวยจ้องจ่ายแพงยับกับที่แกแสนจะคุ้นเคยไงล่ะ
Man, Stress put
ให้ตายสิสเตสมันหาเรื่องให้พวกเรานะเพื่อนเราต้องจัดการมันซะ
Man, fuck
ให้ตายสิช่างมัน
Like I give a
คิดว่าว่าฉันจะสนใจไอ้เวรเอ้ยฉันนี่ไงที่สนสเตสมาทำในสิ่งที่มันต้องทำไอ้พวกเวรนั่นอยากให้ฉันตายมันก็ตายเองฉันไม่ตื่นเต้นหรอก
Overreact.
ตื่นเต้นงั้นเหรอให้ตายสิไอ้สเตสมันพยายามให้แกถูกฆ่านะไอ้มืดเอ้ยนั่นเป็นวิถีของบ้านเราฉันไม่ได้ย้ายไปไหนใช่ไหมล่ะก็แค่ยังแน่ใจเหรอว่าสเตสรู้ว่าพวกมันจะเล่นฉันแง่ล่ะสเตสมันรู้ทุกคนรู้ว่าสเตสรู้
Tanisha knew Stress.
ทานิชาก็รู้ว่าสเตสรู้แม้แต่เธอเองก็แวะมาหา
Damn, that nigga Stretch
บ้าธรรมะสเตสมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ให้ตายสิที่แกยังมองไม่ออกหรือไงวะเนี่ยสเตสมันจะเล่นงานเราตั้งแต่แรกแบบว่าตั้งแต่เมื่อก่อนด้วยเหรอตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเพื่อนตั้งแต่ที่เราไปโรงรีไซเคิลนั่นดีกับพวกบอลลาดเนี่ยพยายามจะเก็บพวกเรา
Put in the work on
แต่ว่าสเตสมันเป็นคนดี
That's survival.
ใช่
Remember how angry his
เพื่อนมันล่อตัวไงมันโมโหแค่ไหนโดยเฉพาะที่แกพามันไปเจอกับเรื่องเวรนั่นก็ได้ก็ได้งั้นบอกฉันทีถ้าสเตสมันคิดจะเล่นฉัน
L D, why he set us up with the deal?
ทำไมมันถึงทำข้อตกลงไปซื้อยาตั้งแต่แรกล่ะมันติดคุกแล้วก็สงบศึกกับพวกบอลลาด
Come back.
พอกลับมาเราก็ไปที่โกรฟสตรีท
Man, you remember
ให้ตายสิจำเรื่องที่โกรฟสตรีทไม่ได้ได้ไงไอ้แท่งยาที่มันมีแต่ผงปูนนั่นที่เราโดนเล่นงานฉันเลยว่ามันเป็นความคิดของสเตสเหมือนกัน
Damn, you think so?
บาชีพแกคิดงั้นเหรอ
Sense, don't
มันฟังขึ้นใช่ไหมล่ะก็ไม่รู้สิก็อาจจะใช่ก็ได้นะ
Stress got in with the Ballas when he was
สเตส เข้ากับพวกบอลลานตอนอยู่ในคุกหลอกให้พวกเราเป็นแพะแต่พวกมันอ่ะหลายคนก็ถูกเก็บ
They gotta come back
เพราะงั้นพวกมันถึงกลับมาเล่นงานเรา สเตสได้ส่งแกไปตอนที่พวกมันทำข้อตกลงกันจากนั้นนายก็เป็นพระเอกขี่ม้าขาวใช่ขอบใจฉันสิ
Be the same
อะไรคงไม่เหมือนเดิมแล้วถ้านายไม่ออกไปเจอเรื่องที่นั่นแล้วแฟนคลับไม่ตามมาช่วยเข้าใจที่พูดใช่ไหมเนี่ยให้ตายแต่ไม่รู้เหมือนกัน
That shit was fun, nigga.
สนุกเลยโคตรสนุกเลยนะเพื่อนอย่าบอกนะว่านายไม่สนุกเหมือนวันเก่าๆที่เราดูด้วยกันน่ะ ไม่มีการกลับไปเหมือนเดิม
But it felt like it was.
แต่เหมือนว่าจะใช่นะโอเคไอ้บื้อโคตรสนุกเลยที่ได้ช่วยกันไร้ประโยชน์ของกันและกันอีกครั้งนั่นไงไม่เห็นจะยากเลย แกน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองตอนที่จะไปช่วยนะแกไม่ว่าเวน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 แล้วสวยแล้ว
Shit, shit. Hey, Man.
Oh, bullshit, nigga.
โอ้ ทุเรศชิบเป่งเลยมืดเลยแกน่าจะ ก้มดูกางเกงนะ
You better check them drawers, homie.
เพื่อนแกคงจะ
You probably shit it yourself.
ขี้เยี่ยวราดหมดแล้ว
Fuck you, man. I don't care if I die.
ไปตายซะเพื่อนถึงฉันตายก็ไม่สน
It's a compliment if they sending an army after a nigga.
หรอกถือว่าเป็นเกียรติที่ซ้ำ ที่พวกมันส่งคนมาเล่น งานฉันเป็นกองทัพ
They only send like two of the little homies to get you.
อย่างพวกแกคงส่งหน้าละ อ่อนมาสอง
Nigga, you didn't look like they was paying you no compliment, nigga.
หน้าแกไม่ดูเหมือนว่าให้เกียรติแกนะไอ้มืดเอ้ ย
Must have just caught a glimpse of your ugly ass.
คงเพิ่งเจอท่าอุบัติของแกนะสิ
Nigga, you think I'm some angel come to take your ass somewhere you never going to.
แกเห็น ฉันคงเป็นเทวดามา โปรดพาแกหนีไปจากขุมนรกนี่ต่าง หากล่ะ
You pray to your white man God, homie.
แกไปสวดให้เทวดาผิวขาวของแกเถอะ
I'm going to the great plain beyond where the buffalo keep on roaming and the little squaw bitches want me to nut on their face all day.
ฉันจะไปถูที่ราบกว่า ย่างร่างใหญ่ของนมกัดมัน พร้อม กับเราอีหนูที่จ้องจะ ให้ฉันเข้าไปลูบหน้าเธอ ทั้งวันทั้งคืน
Bitch, please.
ขอร้องล่ะทุเรศเอ้ย โอ้กว่าจะจบต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีอาจจะตกหล่นนะครับก็ยังไงอาจจะไปพอสอ่านกันเองนะครับก็สรุปว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนลาม่ามันจะไม่เชื่อนะครับว่าสเตนเนี่ยหักหลังแล้วก็พยายามวางแผนจะฆ่าลาม่านะครับอ่ะมาถึงแล้วนะครับปึ๊บ
<laughs> Nigga.
วู้วู้ไอ้ girl เอ้ยฉันขอเดานะ
So I guess, I guess what we learned is,
ฉันว่าที่เราได้จาก เรื่องนี้ก็คือได้
nigga don't think it ain't no fun to be had fucking with the homies, nigga.
ออกลุยกับ girl เก่าก็สนุกเหมือน กันนะเพื่อนเอ้ย
You feel me, my nigga?
เข้าใจที่ฉันพูดไหมเพื่อน
<laughs> Yeah, I guess you can look at it like that.
ใช่จะมอง อย่างนั้นก็ได้ละ
Hey, but on some real shit, my nigga, uh,
เฮ้แต่ พูดก็พูดเถอะนะ
you know your nigga out here doing B A B, homie.
นายก็เห็น ว่าเพื่อนคนนี้กำลังลำบากอะทำไมนายไม่แจก
Slide nigga dollars or something, you know what I'm talking about?
ตังค์สักหน่อยล่ะ
It's hard out here and shit.
รู้ใช่ ไหมว่าฉันพูดถึงเรื่องอะไรข้างนอกนี่มันตั้งตัวยากชะมัดอ่ะอ่ะไม่
Shit, that's nothing.
Shit, <laughs> I know you the one all Illuminati and shit, <laughs> you know what I'm saying?
เป็นไรให้ตายสิเพื่อน ฉันรู้ว่านายเป็นพวกอิลูมินาติ
Leave the street niggas in the back, but
ที่ทิ้งไอ้มืดข้างหนุนไว้ข้างหลังแต่เดี๋ยวก่อนนะให้ตายสิ
damn, man, uh, way to keep a nigga down, my nigga. I mean,
เพื่อนได้ดีไม่ดีฉันหมายถึง
thank you,
ขอบใจแต่ว่า
I guess. Payment for all the work a nigga put in for you getting them cars and shit, you know what I'm talking about?
ค่าจ้างของงานทั้งหมดที่นาย เอารถไปส่งรูเชแมนชั่นหรือเรื่องอะไรอะ
Give a nigga just enough money to get a little, little forty ounce and a bucket of chicken on the way to the poorhouse, huh?
เงินแค่นี้พอแค่ซื้อ เหล้าสักขวดกับ เอ่ อ
Man, don't be like that, dog.
อย่าคิดอย่างนั้นสิ เพื่อนเพราะว่าข้อแรก
'Cause number one, I never got paid for them motherfucking cars.
ฉันไม่เคยได้เงินจากไอ้ งานลักรถเวรนั่น เลยข้อสอง
Number two, I saved your motherfucking ass.
ฉันช่วยชีวิตแก เอาไว้
No matter how many times you and that tiny motherfucking brain of yours to try to get us killed, I saved you, dog.
แกกับสมองน้อยๆของแกกี่ครั้งต่อกี่ ครั้งแล้ว ที่ พยายามพาเราไปตายฉันช่วยนายไว้นะเพื่อนให้ ตายสิฉัน
Supposed to, my nigga.
ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วเพื่อน
I thought we was homies for life.
ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนตายกันซะอีก นะฉันด้วย
Me too, but I thought we was trying to get out of this bullshit.
นึกว่าเราพยายามไป
You live in a fantasy, homie.
ออกจากเรื่องเวรนี่ แล้ว นายน่าจะอยู่ใน จัดการนะเพื่อน
The best thing you can hope for is a big turnout for your motherfucking funeral.
ที่สุด นายหวังแค่คนแห่มา ชุมนุมในที่งานศพของนาย
Nigga, ain't nobody coming to your funeral.
งานนายไม่มีใครมาดูงานศพหรอกนะอะไรนะ
What? Man, what about all the motherfucking times I saved your life, homie?
ให้ตายสิ และที่ฉันช่วยชีวิตนายมา ทั้งหมดล่ะ
What about that?
มันหมายความว่า ไง
Oh, thank you, homie.
ก็ ขอบใจนะเพื่อนขอบใจที่ทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังนะ
Thanks for leaving your nigga in the backfield.
You know what, my nigga?
รู้ได้ไหมเพื่อน
If your ass can just act civilized, you would get some work.
ถ้านายทำตัวให้มันดีสักนิด นายคงได้รู้เรื่องอยู่ บ้าง
But instead, you wanna be this gang-banging, mad-dogging asshole.
แต่นายดันทำแต่อยากเป็นหัวหน้าแก๊ง หมาบ้างี่เง่า
Oh, my bad, Mister Gold Card.
โอเคจะผิดแล้วถ้าพูดจะ โดนขอโทษด้วยนะ
Excuse me, sir.
ครับขอบคุณที่
Thank you for helping out a post-street nigga like me, sir.
ช่วยไอ้มือจนๆข้างถนนอย่างผม
You can go now, sir.
นะครับหมดธุระแล้วครับท่านขอบคุณ
Thank you, thank you, thank you.
ครับขอบคุณครับขอบคุณ คน
Nigga, who you think I am, nigga?
ให้ตายเสร็จแกคิดว่าเป็นตัวอะไรเนี่ยไปตายซะลามา
Fuck you, Lamar. Nah, fuck you, F, nigga. I thought we was homies, nigga.
มาแกสิไปตาย ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก
But that's some shit that just got past you, my nigga.
แต่เวลา นั้นมันไม่ผ่านไปแล้วนะ
You know what, dog?
รู้อะไรไหมเพื่อน
If something good comes up, I hit my dude, man.
ถ้ามีอะไร ดีๆเข้ามา ฉันต้องบอกนายอยู่แล้วเย็นเอาไว้
Chill out, all right?
Yeah, whatever, nigga.
ตกลงไหมเออก็แล้วแต่นายไว้
You just hit me when you find out what the true concept of friendship is, nigga.
สะกด คำว่า มิตรภาพได้แล้ว ก็ค่อยกลับมาก็ แล้วกัน
We came from the sandbox together.
เราเป็นคนบ้านเดียวกัน นะ
I know that. I got you, dog.
ฉันรู้ฉันเข้าใจ
If something good come up, I got you.
แล้ว มีข่าว อะไรฉันจะบอกนาย
Yeah, whatever, nigga.
เออตามใจเลย
I'm in the turf, nigga, if you remember where that is.
ฉันอยู่เนี่ยแหละถ้านายยังจำได้นะว่าที่นี่คือที่ไหน
Oh!
โว้
What's up, playa?
ว่าไงหนู
Hello, Franklin.
สวัสดีแฟรง กิน
Man, I don't know y'all. We done, man.
ฉันไม่รู้จักพวกนายเราจบกันแล้วเรายังไม่จบหรอกเพื่อนเอ๋ยยังก่อนไ
Hey, we ain't done yet, homie. Not yet.
Nearly.
กลแล้ว
Man, what the fuck y'all want me to do?
ให้ ตายสิจะให้ผมทำบ้าอะไรอีกเนี่ยไปฆ่านายกหรือ
Kill the president?
ไงหรือไปเย่อเมียกับเขา
Fuck his wife or something? Or invade some fucking country?
หรือให้ไปถล่มประเทศไหน
No.
ไม่ไม่ไม่อะไรที่มันสมควรกว่านั้น
No, something more sensible.
Something that's gotta be.
อะไรต้องสานต่อให้จบ
Hey,
ไง
when the timing's right, you're gonna take little Trevor and put him out to pasture.
พอเวลามา ถึง นายต้องไปหาไอ้แก่เท เวอร์แล้วปลดเกษียณมัน
Oh, me?
ซะ
Michael will be sensible.
ไมเคิลใช้เหตุผลได้แต่เทเวอร์
Trevor,
ไม่ใช่
Trevor won't be.
Trevor is a liability that none of us can afford.
เทเวอร์เป็นความผิด พลาดที่พวกเรารับไม่ได้
Man, Trevor saved you.
เทเวอร์ช่วยคุณเอาไว้นะ
He saved both y'all ass.
ช่วยพวกคุณทั้งคู่ไว้เลย
And it's unfortunate.
ซึ่งมันช่วยไม่ ได้
Hey, when we give you the word,
เฮ้พวกเราสั่งนายก็ต้องทำไอ้
you're gonna do this.
บ้าเอ้
Man, get Michael to do it.
ยทำไมไม่ให้ไมเคิล ทำล่ะ
Me and Trevor cool, dog.
ผมกับเทเวอร์ไม่ได้มีปัญหากัน นะ
Michael can't do it.
ไมเคิลทำไม่ได้
Trevor won't let him near.
เทเวอร์ไม่ยอมให้เขาเข้า ใกล้
That's why it's up to you, homie.
นั่นแหละทำไมถึงต้องมาหาไงไงเพื่อน
Yo,
โอ้เวนเอ้ยบ้าเอ้ยพวกนี้เฮ้ยพวกนั้นใครน่ะ
fuck. Hey, who was that? Nobody. Don't worry about it, nigga.
ไม่ต้อง ยุ่ง
Hey,
ไม่มีใครหรอกนะเฮ้ย
flossing ass nigga.
ไอตอแหลหน้าตายเอ้ยโอ้อย่างเหนื่อยจบยัง จบเรียบร้อยครับโอเค ก็มาดูอ่ามีภารกิจแล้วมาดูสรุปกันครับยิงที่หัวนะครับ headshot สิบแปด ครั้งนะครับครบนะครับความแม่นยำ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ตรงนี้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับทั้งสามทางคือสลับทั้งสามตัวละครใช้โอเคครับเวลาทำภารกิจ ยี่สิบ นาที สี่สิบสาม วินะครับไม่พอนะครับต้อง สิบสาม นาที สามสิบ วิครับโอเค แล้วก็ ตอนนี้เหมือนจะมีแค่ภารกิจตัว L ไม่มีภารกิจอ่ามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอเคมีข้อความจากจิมมี่มาครับก็จะเป็นเรื่องของย้อนกลับไปในเรื่องของไมเคิลนะครับที่ว่าไมเคิลเนี่ยจะได้ไปงานเปิดตัว งานหนังใหม่นะครับที่ไมเคิลทำครับก็จะมีสัญลักษณ์ตัว เอ็ม ขึ้นมาครับก็ตรงนี้ภารกิจใน อี พี นี้ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อใน อี พี หน้าครับว่าภารกิจหนังของไมเคิลจะมีอะไรให้เรารออยู่นะครับก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ